สวัสดีครับ มื้อนี้ผมคนมักเลาะครับผม มื้อนี้สิพามาซ้ำน้ำสามครับผม น้ำสามบัตร 100 ครับ เพิ่นสูบน้ำออกให้ประมาณ 2 เมตรครับผม จากของเดิมประมาณ 5 เมตรครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 3 เมตรครับผม เดี๋ยวพามาซ้ำครับ มื้อนี้ผลสิออกเป็นจังใดคอยเบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำอย่างกับทะเลทรายครับ เพิ่นดูดออกให้เหลืออยู่ประมาณ 3 เมตรครับตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง พามาซ้ำน้ำสามครับ บัตร 100 ครับ น้ำสามครับ
มา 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 มา
ครับผม นี่ครับ ทีมงานหากินหมานครับผม มื้อนี้มาแล้วครับ ทีมงานมักเลาะครับ มื้อนี้จัดไปหกคนครับ มื้อนี้ทีมงานคนมักเลาะครับ นี่ครับ คอยเบิ่งเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันครับ ส่งประกวดหกคนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งตอนขึ้นจากน้ำครับผม เพราะว่าผมต้องลงประกวดนำเพิ่นครับผม ผมบ่ได้ถือกล้องถ่ายครับผม ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ ครับผม อีกมื้อแลงครับ ขอฝากไว้ตอนนี้ เดี๋ยวผมสิลงไอ้ประกวดแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นมาค่อยเบิ่งผลงานนะครับเนาะ ครับผม ครับผม หลังจากที่ลงปลามาแล้วครับผม บัตร 100 ครับ <laughs> เมื่อเช้านี้ครับที่ผมลงปลา ก็แบ่งกันแล้วครับ หกคนครับ แบ่งกันแล้ว ก็ได้ผู้ละประมาณส่ำนี้แหละครับผม พี่น้อง นี่แหละครับ บัตร 100 แบ่งกันแล้วครับ ปลาน้ำสามครับ มันก็เลยบ่หลายปานใดครับ นี่ครับ แบ่งกันแล้วครับ ได้มานี่ครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไฮไลท์ครับ นี่ครับ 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 ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้นี่สิอยู่ประมาณ 3 โลหรือ 2 โลครึ่งครับ ประมาณ 2 โลครึ่งครับตัวนี้ นี่ครับ ไฮไลท์ครับ โอ้
แม่ น้ำปลาแดกแม่มื้อนั้นกระปุกใหญ่นี่เหรอ
ได้แบ่งกันก็ได้ผู้ละประมาณส่ำนี้แหละครับพี่น้อง บัตร 100 เนาะ เอาหยังมากมายครับ นี่ครับ น้ำสามแล้วเนาะครับ นะครับ จะเป็นที่เหลือครับ ปลาใหญ่บ่ได้ครับ ปลาใหญ่ บูแหออกเบิดครับ ปีนแหเบิด ได้ตัวเดียวขอรอครับ น่าจะอยู่ 2 โลครึ่ง ประมาณนี้ครับตัวนี้ ปลาในทองครับ นี่แหละครับ แบ่งกันได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยว มื้อนี้ก็ พอส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมีต่อให้อีกหนองหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งมื้ออื่น อีกหนองหนึ่ง สำหรับ คลิปนี้ก็ขอเซาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อครับ ช่องผมคนมักเลาะครับผม สวัสดีครับ
ปลานางฟ้าจ้ะ ปลาคับของ